สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวพริ้มจันทร์ แก้วพรหม รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งสามศูนย์ห้าสี่ห้า ค่ะ วันนี้จะมารายงานการปฏิบัติงานในรายวิชา วิทยาศาสตร์ศึกษาห้องเรียน สี่จุดศูนย์ ค่ะ โดยงานแรกที่ได้ทำนะคะ เป็นค่ายส่งเสริมวินัยและการท่องเที่ยวด้วยงานสร้างสรรค์ภาพถ่าย และวิดีทัศน์สำหรับสื่อสังคมออนไลน์ของทีมงานค่ะ โดยโรงเรียนที่ได้ทำนะคะ เป็นของโรงเรียนสามเสนวิทยาลัยค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ได้จัดทำ Google Classroom โดยมีชื่อว่า สองพันยี่สิบสาม สามเสนสุราษฎร์ค่ะ โดยจะรับผิดชอบในหัวข้อของ Assignment TikTok ค่ะ แล้วก็ได้จัดทำใบงานกิจกรรมที่จะให้นักเรียนใช้ในค่ายค่ะ แล้วก็ได้ออกไปสำรวจสถานที่แต่ละแห่งที่จะใช้ในกิจกรรมของค่ายค่ะ แล้วก็ได้เป็นพี่เลี้ยงนักเรียนชั้นม .ห้า กลุ่มที่สองค่ะ โดย Output นะคะ อันนี้จะเป็นชื่อ Google Classroom ของงานแรกค่ะ โดยงานนี้นะคะได้แบ่งออกเป็นสี่วันค่ะ โดยในแต่ละวันหนูก็ได้จัดทำใส่รายละเอียด แล้วก็วิดีโอประกอบของสถานที่ในแต่ละวันลงไปค่ะ อันนี้จะเป็นใบงานที่ได้จัดทำกับเพื่อนๆค่ะ โดยผลลัพธ์ที่ได้รับมานะคะ จากการสร้าง Google Classroom ในหัวข้อ TikTok พบว่านักเรียนมีความเข้าใจงานที่ได้รับมอบหมาย และสามารถส่งงานได้ถูกต้องตามช่องทางที่เปิดให้ส่งค่ะ จากการลงสำรวจพื้นที่นะคะ พบว่าแต่ละสถานแต่ละสถานที่สามารถจุจำนวนคนได้ในปริมาณได้มากเพียงใดค่ะ จึงสามารถนำมาวางแผนจัดกลุ่มการกิจกรรมการทำกิจกรรมได้ค่ะ แล้วก็จากเป็นจากการเป็นพี่เลี้ยงนักเรียนชั้นม .ห้า กลุ่มที่สองนะคะ พบว่านักเรียนแต่ละคนมีความรับผิดชอบหน้าที่ของตนเอง แล้วก็นักเรียนได้มีการแบ่งหน้าที่กันในการทำงานกลุ่มได้ดีค่ะ พบว่านักเรียนแต่ละคนมีความสามัคคีกันในการทำงานค่ะ โดยงานที่สองนะคะเป็น Math and เอ ไอ in Nature Camp สองพันยี่สิบสาม ของโรงเรียนชลประทานวิทยาค่ะ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ ได้จัดทำ Google Classroom สองพันยี่สิบสาม Social Camp ชลประทาน สี่จุดศูนย์ ค่ะ โดยจะรับผิดชอบในหัวข้อของเทคนิคการถ่ายวิดีโอค่ะ แล้วก็ได้จัดทำใบงานกิจกรรมที่ใช้ในแต่ละวันค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายนะคะก็คือจัดทำ Google ค่ะ Google Drive สำหรับส่งงานค่ะ โดย Output ที่ได้ทำนะคะ อันนี้จะเป็นชื่อของ Google Classroom ที่ได้ทำค่ะ อันนี้เป็นจะเป็นหัวข้อของเทคนิคการถ่ายวิดีโอค่ะ โดยในแต่ละหัวข้อในแต่ละหัวข้อย่อยได้ใส่รายละเอียดของงานลงไปดังนี้ค่ะ อันนี้จะเป็นใบงานที่ทำร่วมกับเพื่อนๆค่ะ โดยผลลัพธ์ที่ได้รับออกมานะคะ คือก็คืองานนี้หนูไม่ได้ไปเข้าร่วมค่ายค่ะ แล้วก็กลับไปดู Google Drive ค่ะ พบว่าไม่มีนักเรียนคนใดที่ได้ส่งงานมาค่ะ ไม่ไม่ทราบว่าหน้างานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ อันนี้จะเป็นค่ายสุดท้ายนะคะ ที่เราทำก็คือโดรนโดรนเวิร์กช็อปค่ายวิทยาศาสตร์ โรงเรียนวิเชียรมาตุของจังหวัดตรังค่ะ โดยหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายนะคะ เป็นพี่เลี้ยงให้นักเรียนกลุ่มที่สองในทั้งสองวันค่ะ โดยจะมีการอธิบายการใช้งานแอปพลิเคชัน Drone Block และ Tello ค่ะ แล้วก็ได้มีการสาธิตการใช้งานแอปพลิเคชัน Drone Block และก็ Tello ค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายคือได้อธิบายรายละเอียดเกี่ยวกับใบงานให้แก่นักเรียนค่ะ อันนี้จะเป็นภาพกิจกรรมที่ได้ร่วมทำกับนักเรียนของโรงเรียนวิเชียรมาตุค่ะ โดยผลลัพธ์นะคะ ก็พบว่านักเรียนได้เข้าใจงานที่ได้รับมอบหมายค่ะ แล้วก็สามารถทำใบงานได้ถูกต้องค่ะ นักเรียนสามารถควบคุมโดรนผ่านโดรนบล็อกไปลงยังจุดเป้าหมายได้ค่ะ แล้วก็พบว่านักเรียนแต่ละคนมีความสนุกสนานในการเล่นโดรนค่ะ มีความอยากกลับมาเล่นใหม่อีกหลายๆรอบค่ะสำหรับวันนี้ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณค่ะ